แนะนำรถเข้าใหม่วันนี้ Eco Car คันใหญ่นั่งสบาย ต้องคันนี้เลย Mitsubishi Attrage 1.2 GLX Limited เกียร์ออโต้ สีขาว ปี 2019 ไมล์น้อย ประหยัดน้ำมันดูแลง่าย ภายในเบาะผ้า two-tone สีดำแดงสวยสปอร์ต นั่งสบาย รถดีอุบลจัดให้กับราคาเพียงแค่ 279,000 ฟรีดาวน์ผ่อนสบาย 4,000 กว่าบาท เท่าเดิมทุกงวดตลอดสัญญา 84 เดือน ตรวจเช็คสภาพโดยมืออาชีพ 274 จุดรอบคัน พร้อมรับประกันโครงสร้างรถ หากตรวจพบตรวจเจอว่ามีชนหนัก พลิกคว่ำ น้ำท่วม ไฟไหม้ ตัดต่อ เรารับซื้อคืน 100%เต็มราคา ซื้อรถออนไลน์ได้ง่ายๆ ฟรีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่บ้าน ส่งรถฟรีทั่วประเทศไทย ฟรีประกันอุบัติเหตุ ฟรีประกันเครื่องยนต์ ฟรีค่าดำเนินการทุกอย่าง วันรับรถไม่ต้องจ่ายเพิ่มสักบาท มาทดลองขับได้ที่ร้านรถดีอุบล พร้อมให้คำแนะนำแบบชัดเจนตรงไปตรงมา ร้านอยู่ที่ถนนเส้นรอบเมือง ตรงข้ามเยื้องกับปั๊มปตท.สวนวนารมย์ โทรเลย สายด่วนรถดีอุบล 0812654538 มองหารถสวยรถดีตรงปกไม่จกตาต้องมาที่ร้านรถดีอุบล